มาทุกวันเลย
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยเหรอ
ครับผม
รถ
เถ้าแก่ครับ
พี่ลองข้ามไปแซงกันหน่อยไม่ต้อง มีแซงเหรอ ตามไปเลย
ฮ่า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 
การผิดพี่ยุ่งถ้าผิดพี่ยุ่งนะ
ไม่ครับ
ตรวจได้นะ
ครับโอเคเนาะ
มาทุกวันเลยพี่
มาทุกวันค่ะ
ขออนุญาตดูกระเป๋าหน่อย ไม่เคยเจอเลย
มาทุกวัน
มาทุกวันขออนุญาตนะพี่นะดูกระเป๋านะ
ค่ะ ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ
ครับ
เพราะว่าลูกค้าเขาเร่งนะหนูก็เลยรีบ
มาเวลานี้ทุกวันไหมเนี่ย
ค่ะ
ปีใหม่หมดเลย พวกเยอะจังเลยอ่ะ เปิดทุกวันเลย
หลายเจ้าค่ะ
เปิดอยู่แล้ว ปกติโดนเรียกไหมเนี่ย
ค่ะ
ปกติโดนเรียกไหม
โดนค่ะครั้งที่แล้วก็โดนเพราะว่าครั้งที่แล้วรถเก๋งมา
โดนเรียกไหม ขออนุญาตดูในเกตหน่อยพี่
ค่ะ โดนทุกรอบเลย
รอบเลยเหรอ
แต่ก็ไม่เคยมีอะไร แต่คันอื่นไม่เห็นโดนนะโดนหนูตลอดเลย
โอเค เดี๋ยวรอแฟนพี่แล้วกัน
ค่ะ โดนตลอด แม่งเล็งแต่เราแหละ มันว่าไง
ไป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  กินน้ำต้มแม่งตรวจไม่เจอ
เขาบอกมันว่าไงรู้ไหม
อืม
เขาถามหนูว่ามาทุกวันไหมวิ่งทุกวันค่ะเวลานี้ไหมเวลานี้ค่ะ เนี่ยมาทุกวันเรียกทุกวันเรียกทุกรอบ ไม่รู้ทำไมโดนแต่หนูเนี่ย เรียกตลอดเอารถเก๋งมาก็โดน ตรวจนั่นตรวจนี่ แต่อีรอบที่แล้วที่รถเก๋งมามีลูกชายมาด้วยเขาเลยไม่ตรวจเยอะ รอบนี้ทำไมตรวจเยอะจัง ค้นกระเป๋านู่นนี่นั่น <laughs> หนูก็เลยบอกขออนุญาตไลฟ์สดนะคะมีคนดูได้เมื่อกี้ ปวดแขน
อ๋อถึงว่าดิ มันถึงปล่อยมา
แล้วมันก็เดินกลับไป แล้วเขาก็บอกว่านี่นะคะเส้นรังสิต นี่ตรวจทุกรอบเลยเรียกทุกรอบเลย เจอก็ไม่เจออะไรแต่ก็เรียกทุกรอบอะ จำหน้าไม่ได้มั่งหรือไงมาทุกวัน เขาก็บอก แกก็ถามไง พกอะไรเยอะแยะจังวะอ๋อหลายเจ้าค่ะหลายที่ เขาให้แยกไง แล้วก็เปิดดู มีการเปิดบิลดูอีกนะ มันเห็นไงว่าเขียนจริง เพราะเมื่อกี้เขียนบิลเจเล็กด้วยแล้วก็ฉีกต่อหน้ามันอ่ะเนี่ย บอกอ๋อนี่ค่ะลูกค้าเขาเร่งหนูมาหนูรีบ อ๋ออ๋อ
เออเดินมา เยี่ยวไม่ออกเว้ยเหี้ยเอ้ย เพราะเพิ่งเยี่ยวไปด้วย
หนูปวดเยี่ยวอยู่ไม่บอกอ่ะ <laughs> เป็นเมนด้วย เดี๋ยวเยี่ยวให้